แฮ่ น่ากลัวไหมจ๊ะอยากจะบอกว่านี่คือหนังผีหนังไทยที่มีแต่ความน่ารัก เกินคาดมากฮะนี่คือหนังไทยที่น่าติดตามแห่งปีนี้เลยครับกับหนังไทยเรื่องอนงค์ครับแกจะบอกว่านี่คือหนังไทยที่น่าจับตามองของปีนี้อีกหนึ่งเรื่องเลยนะเพราะว่ามันดีอ่ะมันครบครันครบรสมากเลยนะตลกซึ้งเศร้าดราม่านะครับน่ากลัวนิดหน่อยก็ยังมีความเป็นผีอยู่อะเนาะนะครับตัวหนังเนี่ยครับจะพูดถึงเรื่องของโจนะครับพระเอกของเรื่องเนี่ยเขาเป็นนัก cast เกมเนาะเขาก็ไม่มีงานประจำทำหรอกนะครับแต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคุณปู่นะครับของครอบครัวดันเสียชีวิตนะครับแต่มีการเขียนพินัยกรรมนะครับทำให้โจต้องเข้าไปร่วมฟังพินัยกรรมนะว่าตัวเองจะได้อะไรบ้างสรุปแล้วตอนที่คุณปู่เขียนพินัยกรรมดันตุยเสียก่อนเขียนไม่ถึงนะครับลูกชายเอ้ยหลานชายคนเนี้ยนะก็เลยไม่ได้อะไรสักอย่างเลยแต่ก็มีพี่ชายใจดีคนหนึ่งครับในตระกูลเขาแหละครับแบ่งสมบัติให้นิดนึงนะครับเป็นบ้านที่เขาคิดว่าเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันนะครับผมซึ่งก็เป็นบ้านร้างหลายปีแบบโห70-80 ปีแล้วแหละนะครับผมซึ่งโจเฮ้ยก็คิดไอเดียว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรแบบว่าเอาบ้านเนี้ยไปขายดีไหมเพื่อเอาเงินมาแบบว่าชุบตัวเองให้กลายเป็นนัก caster ที่แบบร่ำรวยเงินทองอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาครับผมจะเป็นหนี้นะครับผมแล้วก็ลองไปดู location ที่บ้านหลังนี้ที่ได้มาเนี่ยสรุปแกมันเป็นบ้านร้างแบบเก่ากลึกเกลอะมากๆน่ากลัวแบบบรรยากาศโหหลอนมากๆนะครับตอนแรกพระเอกเขาก็ไม่ได้กลัวหรอกไม่มีอะไรหรอกมั้งก็เลยลองเข้าไปสำรวจดูในบ้านสรุปพอถึงเวลาเที่ยงคืนดังติ้งนาฬิกาในบ้านปุ๊บนาแหละวิญญาณเริ่มออกอาละวาดครับผมซึ่งก็เป็นวิญญาณของตัวอนงเองแล้วก็อีก2คนที่เป็นคนรับใช้ของนางเนาะในยุคก่อนนะก่อนที่นางจะตุยเนาะซึ่งก็ <laughs> โจก็ไม่ไหวกลัววิ่งหนีออกไปก่อนเนาะแต่ว่าเหมือนสักพักนึงนะครับผมเหมือนนางเนี่ยได้ไปร่วมงานวัดนะครับแล้วก็ไปเจอนะครับกับตัวบูธที่เป็นบ้านผีสิงเฮ้ยแกมันก็น่าสนใจดีอยากจะลองทำดูบ้างพ่อไหนๆแล้วก็ในบ้านที่เป็นมรดกของตัวเองเนี่ยก็คือแบบมีผีอยู่แล้วลองยื่นหูยื่นแมวดูไหมเดี๋ยวตัวโจก็จะช่วยให้ทั้งสามคนเนี่ยได้ไปเกิดเนาะช่วยขุดนะครับหาซากกระดูกนะครับเพื่อให้พวกเขาได้เกิดส่วนตัวผีเองก็ไปช่วยพระเอกหน่อยมาทำแบบว่าเป็นผีในบ้านผีสิงให้หน่อยนะครับเพื่อเอาเงินที่ก้อนเนี้ยมาทำการแบบว่าไปใช้หนี้ให้กับตัวเองซึ่งแกจะบอกว่าทำสำเร็จด้วยนะ เก่งมากๆเลยนะครับผมสามารถปลดหนี้ตัวเองได้สำเร็จนะแต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นคือพีคดราม่าแล้วก็โรแมนติกสุดๆเลยครับผม นั่นแหละบรรยากาศของเรื่องครับระหว่างคนกับผีครับมาอยู่ด้วยกันนานๆมัน spark กันด้วยตัวอนงเองก็เป็นผีที่โคตรน่ารักเลยโจเองเขาก็แบบ เหมือนเขาก็แบบว่า ว้าเหวใจเนาะเขาแบบอยู่บ้านคนเดียวเนาะเขาไม่ได้อยู่กับใครเนาะเขาแบบมันก็ปิ๊งกันรักกันแต่ไม่แน่ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้อาจจะไม่ใช่ความบังเอิญอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะตัวหนังจะเฉลยฮะว่าสองคนเนี้ย เคยมีสัมพันธ์อะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าแบบไหนก็ต้องไปรู้ต่อในหนังซึ่งก็เป็นซีนดราม่าแบบก็ไม่ค่อยเบานะ <laughs> ก็ดราม่าหนักอยู่แต่ว่า ไปลุ้นตอนหนังเองแล้วกันแล้วก็คือต้องยกให้นี่เลยคุณไทม์ไทยนะครับไทม์ไทยเป็นนางเอกเรื่องนี้นะ <laughs> ฮาจริงๆนะครับฉากนั้นนะฉากอะไรก็ไปดูในหนังเรื่องนี้แล้วกันแนะนำให้ทุกคนลองไปดูนะครับผมอนงค์ขอให้ถึง100 ล้านไวๆนะชอบจริงๆฮะ